วันนี้จะมานำเสนอการออกแบบส่วนผสมคอนกรีต การทดลองผสมและปรับแก้ และนี่คือตารางผลการทดสอบและปรับแก้ อุปกรณ์ กรวยทดสอบค่ายุบตัว แผ่นรองเหล็ก เหล็กกระทุ้ง แบบหล่อคอนกรีต วิธีทำการทดสอบ ชั่งน้ำหนักวัสดุ ผสมส่วนผสมคอนกรีตให้เข้ากัน ปูน บวกทราย บวกน้ำ บวกหิน จากนั้นทำการเช็ดกรวยเหล็กและแผ่นรองเหล็กด้วยผ้าเปียก เพื่อเตรียมการทดสอบ วางกรวยเหล็กไว้ศูนย์กลางของแผ่นเหล็กรอง ทำการเหยียบกรวยเหล็กให้แน่น ป้องกันการขยับ และให้ปากกรวยแนบสนิทกันกับแผ่นเหล็ก แล้วเริ่มทำการทดสอบคอนกรีตที่ผสมกันไว้แล้ว จากนั้นทำการเทคอนกรีตใส่ในกรวยเหล็ก โดยใส่แบ่งเป็นสามชั้น โดยแต่ละชั้นให้ทำการกระทุ้ง วนเป็นก้นหอยจำนวน ยี่สิบห้า ครั้ง และอย่าให้กระแทกกับกรวย หลังจากเทคอนกรีตครบสามชั้นแล้ว ทำการปาดคอนกรีตที่ล้นปลายกรวยออกให้เรียบด้วยเหล็กกระทุ้ง แล้วทำการยกกรวยขึ้นในแนวดิ่งอย่างช้าๆ แล้วให้กลับกรวยเหล็กวางลงที่แผ่นรองเหล็ก แล้วนำแท่งเหล็กมากระทุ้งไว้ มาวางไว้ด้านบนกรวย แล้วใช้ตลับเมตรวัดระยะตัวของคอนกรีต แล้วทำการทำความสะอาดกรวยเหล็กและแผ่นรองเหล็กด้วยน้ำสะอาดขัดด้วยแปรงเพื่อป้องกันการติดคราบของคอนกรีต การทดสอบหน่วยน้ำหนักของคอนกรีตสด ชั่งน้ำหนักถังเปล่าแล้วบันทึกค่า เติมน้ำให้เต็มถังเหล็กและชั่งน้ำหนัก แบ่งคอนกรีตใส่ถังเป็นสามชั้น โดยแต่ละชั้นให้กระทุ้งให้ทั่วหน้าตัด โดยจำนวนในการกระทุ้งแต่ละชั้นขึ้นอยู่กับเส้นผ่านศูนย์กลางของถัง ให้กระทุ้ง สิบ สิบห้า ยี่สิบห้า และ ห้าสิบ ครั้งตามลำดับ หลังจากเติมคอนกรีตสดครบสามชั้น แล้วใช้เหล็กปาดหน้าคอนกรีตให้เรียบ พอดีกับขอบของถัง และทำการทำความสะอาดผิวด้านนอกทุกด้านของถังเหล็กให้สะอาด จากนั้นนำถังเหล็กที่เต็มด้วยคอนกรีตสดไปชั่งน้ำหนัก และทำการหักลบน้ำหนักถังเหล็กออกแล้วบันทึกค่าน้ำหนัก ขอจบการนำเสนอแค่นี้ขอบคุณครับ